เอาพ่อเฒ่ากับลูกเขยเอาตอนใหม่เด้อมื้อ
เอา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 พวกเราเคยอีกไปเลย
บ้านนี้เรา ย่ามแรงเนาะย่ามแรงพันบ่มีเวียกเนาะคนโบราณเพิ่นก็เลยพากันไปคนหลุม
เออพ่อเฒ่ากับลูกเขยเพิ่น
เออส่วนกันไปคนทิศเอาลืมเด้อ
ลืมหยังล่ะหั่น
อันนั้นล่ะ
อันนั้นละเพิ่นว่า
ให้ให้น้อยเพิ่น
ไพ่น้อยไพ่น้อยไพ่นั่นไล่คือกันทั้งหน้ากับตรงหลังก็กัน
โอ้ย
เอาไปเล่น
ให้เก่าเพิ่น
กันไพ่เก่าเขาทิมดอกนะ
เออ
ไพ่พวกบ่เอาไปว่าซั่นเศร้ามีแห้ง
ไขหัวไขหัวเพิ่น
บ้านนี้ล่ะมันก็มีห่มกะพีมันที่เย็นจักหน่อย
อืม
ก็เลยว่า กินข้าวเที่ยงได้บาดนี้ข้าวเที่ยงแล้ว
พักผ่อนเพิ่นใส่สมอง
พักจักหน่อยเนาะ
ไขหัวบ่
เพิ่นว่า ทางอัน ลูกเขยก็เลยว่า สติสิเป็นหยังเพิ่นว่าเอาใช่ไหมพ่อเพิ่นว่า มาเพิ่นก็เล่นกันเล่นไปเล่นมาตาละบาทได้เล่นปัดมือ
มีเงินผู้ละเศร้า
ผู้ละเศร้าบาทผู้ผู้ลูกผู้ลูกเขยล่ะ
ได้บ่
เป็นผู้ใดพอเฒ่าอาทิตย์ผู้ขอขึ้นจักทราบเลยเป็นบ้าบ่พอเจ้าคอยกะขาดทุนอยู่อะ มีแต่พ่อเฒ่ากับลูกเขยสองคนเล่นไพ่หันผู้ใด
สติ
สติว่าหั่นคอยก็ขาดทุนอยู่
คอยกับพ่อแห้งหรอกคอยกะขาดทุนอยู่คนใดหันบ่ไปเป็นผู้ใด
สองนี่สองคนเลยกัน
พ่อเฒ่าขาดทุนเศร้าบาท
เออเพิ่นจะขอขึ้น
เพิ่นขอขึ้น
ว่าจะหาจังไง
สติเจ้าข่อยก็ขาดทุนอยู่